สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของคนมีไฟหน่อยฮะคุณผู้ชมจริงๆที่ร้านผมเนี่ยก็มีซิปโป้แต่ของแท้เลยนะของแท้ก็มีแต่ว่าตัวมันหลายพันบาทนะครับถ้าอยากดูของแท้ก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นของแท้ให้นะฮะหรือว่าไปรอดูในไลฟ์สดของน้องๆที่เป็น เอ็ม ซี ของผมก็ได้นะครับ ให้น้องๆหยิบให้ดูนะครับบอกได้เลยนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูในงานแบบใช้งานแล้วกันเอาเป็นว่าสวยๆเท่ๆคูลๆนะพกไปไหนมาไหนก็หายก็ไม่กลัวเพราะว่าราคาไม่แพงอย่างที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับชุดเนี้ยมันหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีต่อหนึ่งชิ้นนะครับผมมันจะเป็นตัวที่มีพวกน้ำมันลอนสันให้ด้วยแล้วก็จะมีตัวกรองสารนิโคตินนะสำหรับคนที่ชอบแบบ สายปื๊ดๆเลยนะนะฮะแล้วก็จะมีตัวน้ำมันให้นะครับในตัวนะซึ่งคุณภาพมันก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนี่ย นะครับมันเป็นแบบนี้นะที่ได้ไปเนาะ แล้วก็ใช้น้ำมันลอนสันซึ่งผมซื้อมาจากที่ร้านทุกอย่างยี่สิบตัวไม่กี่บาทนะครับเนี่ยอันเนี้ย นี่นะครับเวลาใช้งานจริงเนี่ยคุณผู้ชมทุกตัวเหมือนกันเลยนะนะครับมันจะเป็นตัวทองเหลืองเนาะเนี่ย นะครับ เนี่ย ลายหมีลายปีกมังกรนะครับหรือจะเป็นลาย ปีกนางฟ้า Lucky Wing นะครับปีกแห่งความโชคดี หรือลายสไปเดอร์แมนแบบนี้นะฮะแบบนี้ก็ได้ นะบอกคุณแม่แล้วกันอยากได้ลายสไปเดอร์แมนแบบไหนนะครับเนาะหรือว่ามังกรแบบไหนก็บอกได้นะครับ มาใช้งานแบบนี้คุณผู้ชมอ่ะอย่างตัวนี้เป็น tester ผมใช้งานอยู่ เปิดออกมานะเปิดออกมา เนี่ยนะครับมันตอนแรกไปเป็นแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บเนี่ยดึงออกมาปั๊บเนี่ยนะครับ ด้านใต้เนี่ยมันจะมีพวกไส้พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมให้เอาน้ำมันลอนสันเนี่ย ขึ้นมาปั๊บบีบไปสัก สามสี่ จูดก็พอ นะครับไม่ต้องไม่ต้องเยอะมากนะครับเดี๋ยวมันท่วมเดี๋ยวมันล้นนะไม่ดีเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ กลับเข้าที่เดิมปั๊บ แล้วก็ใช้น้ำมันลอนสันเนี่ยหยอดเข้าไปที่ไส้มันอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ ปั๊บนะครับผมนี่นะ แล้วเวลาใช้งานก็จุดได้เลยพึบ นะฮะ นี่ ซึ่งมันเขย่าได้นะครับเนี่ยนะคุณผู้ชมอลองดูนะ นี่มันก็เขย่าได้นะครับไม่ดับง่ายๆนะครับเนี่ย เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาปิดก็กรึบ เวลานั้นก็นี่ นะครับนี่จุด ใช้งานได้นะครับทุกชิ้นเลยเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เติมน้ำมันไปให้นะ เซตนี้ถ้าใครอยากได้ถูกใจก็บอกคุณแม่แล้วกัน นะชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเอามารีวิวให้รับชมนะครับเนาะแล้วแต่ถูกใจนะครับ ก็อาจจะมีเป็นแบบนี้แล้วกันนะท่านใดที่สนใจที่มันแบบเป็นแพ็กเกจสวยๆเอาไว้ใช้เท่ๆนะครับเนี่ย เป็นไฟแช็กทรงเดียวกันนะครับกับเมื่อครู่นี้แหละแต่เพียงแค่ว่ามันกราฟิกออกมาเป็น รูปโจ๊กเกอร์สวยๆนะครับอย่างเงี้ยสองร้อยห้าสิบบาทมีค่าส่งห้าสิบเท่ากับสามร้อยได้สี่ตัว สามร้อยบาทได้สี่ตัวถ้าอย่างเงี้ยเป็นชุดเนี่ยสามร้อยบาทได้แค่สองตัวใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยครบเลยครับสองร้อยห้าสิบบวกค่าส่งห้าสิบ ได้ไปเลยสี่ตัวนะไปซื้อน้ำมันลอนสันเพิ่มร้านทุกอย่างยี่สิบแต่ไม่กี่บาทนะครับขวดอย่างเงี้ย สบายๆผมใช้แบบเท่ๆด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเนี่ย มันจะเป็นแบบระบบแก๊สก็มีนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงนะครับเป็นระบบแก๊สเนี่ยเนี่ย แบบนี้ระบบแก๊ส ทางร้านก็ขายอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยระบบแก๊สหนึ่งร้อยห้าสิบฟรีค่าส่งนะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูด้วยว่าระบบแก๊สเป็นไง เนี่ย ซูพีมเนี่ยก็ระบบแก๊สนะครับเนี่ย ให้ดูชัดๆเนี่ยสวยนะ ไม่ค่อยได้ออกมารีวิวหรอกครับเพราะปกติแล้วเนี่ยก็เวลาคนเข้ามาที่หน้าร้านเนี่ยเขาจะซื้อหากันก็เอาไปเลยอะไรแบบนี้ครับไปซื้อกันที่หน้าร้านได้ ก็จะเป็นจบๆแบบลักษณะเนี่ยร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยซูพีม เนี่ยนะเป็นระบบแก๊สเหมือนกันแก๊สมันจะฟู่มันจะแรงเลยครับเดี๋ยวลองให้ดูแป๊บหนึ่งนะให้ดูหน้าตาก่อน เนี่ยระบบแก๊ส สีแดงนะครับหนึ่งร้อยบาทเนี่ยซูพีมค่าส่งห้าสิบก็ร้อยห้าสิบนั่นแหละ นะครับร้อยห้าสิบก็จบเหมือนกัน นะครับ จุดง่ายเนาะ ใช้งานง่ายด้วยนะครับหรือ ถ้าไม่ชอบแบบ เป็นเซตอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเหมือนกันแต่วันนี้มารีวิวไฟแช็กนะเนี่ย นะครับนี่เป็นระบบแก๊สนะเนี่ยระบบแก๊สถ้าเติมอัดแก๊สเข้าไปคือใช้งานได้เลยทันทีนะครับ เดี๋ยวหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวบอกให้อีกทีนะครับแล้วแต่ความชอบ เนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ย นี่นะครับแล้วแต่ชอบนะ ไม่แพงนะอันนี้มันไม่ไม่แน่ใจว่าห้าสิบหรือหกสิบบาทเนี่ยตัวที่ผมถืออยู่เนี่ย นะครับ นี่สีสวยๆจ้าบๆแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นระบบแก๊สหมดเลยนะครับระบบแก๊สนะอ่ะทีนี้วิธีการใช้ระบบแก๊สก็คือ รีวิวจากตัวนี้แล้วกันเป็นของผมที่ผมใช้เองเนาะนะครับเนี่ยมันเปิดมีดได้อันนี้มันซ่อนมีด มันเหมือนจะเหลืออยู่แค่ แบบสองแบบเนี่ยตัวซ่อนมีดเนี่ย แต่มีดมันก็ไม่ใช่แบบมีดเกรดอะไรดีมากนะครับเป็นงานพับเขาเรียกว่าพับตัวสแตนเลสตัวทั่วๆไปพับสปริงนะครับมันระบบอัตโนมัติในการเปิดอะเนาะ เนี่ยนะครับมันก็คมประมาณนึงอะคมใช้งานได้ตัดพวกกล่องพัสดุอะไรต่างๆได้ นะครับแบบนี้เท่ๆแล้วก็สามารถใช้งานจุดเป็นไฟแช็กได้ เห็นไหมครับเนี่ย ไฟฟู่เห็นไหม นี่ นะครับใช้พวกแก๊สกระป๋องแบบเนี้ยนะครับในการเติมได้เลยครับเนี่ยดึงออกมาปั๊บ แล้วก็อัดเข้าไปเนี่ยมันจะมีรูด้านล่างนะครับผม เนี่ยปื๊ดเข้าไปปื๊ดนะครับให้ตรงรูนะให้ตรงรูถ้าไม่ตรงรูไม่เข้านะครับ ให้ตรงรูนะครับปื๊ดนะครับแบบนี้ สักปื๊ดหนึ่งก็พอนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย นี่นะฮะแป๊บนึงนะ ให้ตรงเอาใหม่เอาใหม่ ต้องเติมให้มันตรงรูนะครับผมถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้า นะเนี่ย นี่มันต้องไม่มีเสียงนะมันต้องเงียบกริบเลยฮะ เติมไป ปั๊บก็ออกมานะฮะแล้วก็ปึ๊บ เห็นไหมเห็นไฟไหมฮะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะพอพอมันมันฟื้นไปแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นไฟตอนเปิดมันจะเห็นชัด เนี่ยอย่างเงี้ยของผมไฟออกนะของจริงอ่ะแต่ของในกล้องไม่ออกนะไม่เห็นนะ จุดได้นะครับจุดได้ปกติเลยนะครับแบบนี้เนาะถ้าใครชอบพวกงานไฟชงไฟแช็กนะครับมีนะขอดูได้มีเยอะมีหลายแบบจะเอาแบบพวกงานเกรดแบบใช้งานแบบนี้หรือจะเอาแบบเกรดระดับแบบ ของแท้ตัว สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน มีหมดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เนาะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้อีกทีสำหรับตัวแพงๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับนี่เลยเบอร์โทรนี่เลยฮะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่บ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านครับผม